มาเรียนคอร์ส Google ค่ะ เกี่ยวกับโฆษณาบน Google
ได้ความรู้ดีมากนะครับ
ความรู้แน่นมาก
ดีมากเลยค่ะ สนุก
ดีมากๆ ดีที่สุดเลย
ล้นจริงๆค่ะ
จริงๆ ชอบมากอะค่ะ
เปิดโลกทัศน์มากครับ
เรียง sequence มาดีมาก
ความรู้แน่นมาก เป็นเรื่องที่ specific มากๆ
รู้สึกประทับใจนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจัด sequence บทเรียนดีจริงๆ
เนื้อหาดีนะคะ รู้สึกว่าน่าจะเอาไปใช้ได้จริงค่ะ
ให้ความรู้ในวันนี้คือแบบครบมาก ตอบทุกคำถามจริงๆ ก็คือให้ความรู้แบบไม่กักเลยอะค่ะ
เราอยากรู้อะไรเราก็แบบถามจากผู้รู้ได้จริงๆเลย
ดีนะคะทำให้เข้าใจมากขึ้น เพราะว่าถ้าเรียนแต่ทฤษฎีอะค่ะหนึ่งมันก็คงน่าเบื่อสองก็คือพอเอาไปใช้จริงอะอาจจะใช้ไม่ได้
คืออย่างน้อยเราได้จับเครื่องมือเราได้ทำตรงนี้เราก็ง่ายขึ้นแล้ว
ไม่ต้องลังเล
ถ้าสนใจ Google Ads อันนี้ดีมาก
มาเรียนค่ะมาเรียนเชื่อได้เลยไม่ผิดหวัง
ผมว่าคุ้มค่านะครับ
ครบคุ้มไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ